สวัสดีค่ะพี่ขวัญแกซี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟดีใช่ค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพี่ทูค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคน
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอด 1.19 กันต่อค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะ พี่ขวัญกับพี่ทูเนี่ย เราจะไปตามล่าหาเพชรกันค่ะทุกคน
เพช
รู้จักเพชรไหมใช่ เราจะไปหาเพชรกันไปะ
รู้ โอเค แต่เขาไม่มีที่ขุดนะเขามีแค่ดาบ
ได้เดี๋ยวเขาคราฟให้ แต่ว่าเดี๋ยวเราน่าจะต้องหาถ้ำก่อนอะเพราะว่าอุ๊ยข้างบนนั้นคิดว่าจะมีของปะ
น่าจะมีนะ ต้องลองดูอะ ขึ้นไงวะ
โอ๊ย
เฮ้ย skeleton
ว้าว
บังอาจนะบังอาจมาก
บังอาจโจมตีค่ะโอ้ยเกือบ
ธนูปักเต็มตัว
เกือบ
เธอมันไม่ใช่ถ้ำนี้
เอ้ามันก็คืออันนี้เนี่ย
ไม่ใช่นี่มันคืออนาบน
ไหนมีอะไรอ่ะ
ไป นี่ ก็เข้ามาดูสิ
หูไม่มีอะไรเลยถ้ำเนี้ย
เฮ้ยแล้วก็ดูก่อนดิ
<laughs> มีแต่หินน่ะมีแต่หินยอกหินย้อยอ่ะ
เดินเข้ามานิดเดียวบอกอุ๊ย
มันไม่มีเนี่ยมันมีแต่หินย้อยอ่ะเขาอยากได้ถ้ำที่มันแบบ
ไปไปไปมันมี creeper อยู่
ลงไปข้างล่างอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจแถวบ้านแล้วกันนะทุกคน
หาถ้ำเหรอ
ใช่เราจะไปหาถ้ำเราจะไปขุดเพชรกัน
แล้วเราขุดเข้าไปเลยไม่ได้เหรอ
มันขุดเข้าไปมันแบบว่ามันมีโอกาสเจอน้อยไงถ้าเป็นถ้ำเราไม่ต้องขุดไง
เออ
อุ้ยเจ็บนะ
อื
อุ้ยดอกไม้สีแดง
ม ดอกไม้สีแดง
ใช่แล้วเก็บกลับบ้านอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยจะไปตีมันทำไมน่ะ
<laughs> อาหาร อาหาร
นี่เราเดินมากว่า
ไม่มีถ้ำเลยเหรอ
10 กิโลแล้วนะเรายังไม่เจอถ้ำเลย
เวอร์ไม่ถึง10 กิโลเลยมั่ว
เจอแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว เธอ
ถ้ำใหญ่ด้วย
มองตรงไป
เฮ้ย
หมู่บ้าน เราจะไปดูหมู่บ้านก่อนไหม
ไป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  ไปฟาร์มของไปขโมยดีกว่า
โอเคโอเคไปดูหมู่บ้านก่อนเราจะได้มีอาหารกินเออตรงนี้มีถ้ำด้วยทุกคนโอเคพอดีเลย
ใช่ แต่ไปดูหมู่บ้านเอ้ยมันขึ้นไงวะ
นี่นี่นี่เขาดูให้ละ ขึ้นตรงทรายก่อน
โอเค
โอ้เฮ้ยตรงนี้มีแบบว่าอุดมสมบูรณ์มาก
มีม้าด้วยขี่ม้า
ไหน
นู่นไงข้างหน้านั่นนะ
ไหนม้า
น่ามีตั้งสองตัวนี่
อ๋อเห็นละเห็นละ เฮ้ย
เช็คบ้านก่อน
เช็คบ้านเช็คบ้านมีของอ่ะป่ะ
เปิดประตูไว้นะเปิดประตูไว้นะไม่ต้องปิดนะเผื่อเดี๋ยวงง
โอเคโอเคมีแต่เตียงอ่ะเจอแต่เตียง
แล้วเธอไม่เช็คหลังนอกด้วยวะเธอจะมาเข้าเช็คหลังเดียวกันทำไม
อุ้ย นี่ไงเจอแล้วหนึ่งหลังมีกล่อง
มีกล่อง อืม
แต่ของไม่ดีเลยอ่ะบ้านที่เขาเข้าอ่ะ
ได้แอปเปิลมา
ใช่หรอ
แล้วก็ ขนมปังมั้งน่าจะใช่ขนมปังนะ
เฮ้ยอ้าวโหบ้านหลังนี้มีแค่แบบเสื้อหนังให้เฉยๆอ่ะ
ก็ดีแล้วนี่ดีกว่าไม่มีใส่
ของมันเกลือจังเลยอ่ะ
ไม่มีแฮะ
แต่เขาจะขโมยฟางข้าวมันไปคราฟขนมปังกิน
เนี่ยส่วนมากมันมีแต่ขนมปังกับแอปเปิลนะ
ฮ่าฮ่าเฮ้ย
ที่ดูนะ
อันนี้ข้าวเหรอ
เนี่ยเขาได้มาแต่ขนมปังกับแอปเปิลนะ
มีแครอทกับมันไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไง
มีเอ้ยแต่มันมีแต่เขาไม่ได้เก็บมันมา
เขากำลังมาพังฟาร์มอยู่ <laughs>
มีมันนะแต่เขาไม่ได้เก็บมาในกล่องอ่ะ
เอามาดิเอามากิน
เอ๊ะ
เราไปปลูกที่บ้านเรากินได้
มันฝรั่ง
ใช่แล้วมันฝรั่งเราจะไปทำมันเผากินกัน
ไม่มีแล้วอ่ะไม่มีแล้ว
เธอเข้าหลังไหนไปบ้างแล้วเนี่ย
หลังที่เปิดประตูก็เข้าหมดแล้ว
โห ขอฟางข้าวแล้วกันนะคะ ขอบคุณคุณเป็นซีมากๆเลยเราแบบว่ามีอาหารกินกันต่อ
นี่ขนมปังเอามาละ potato เหรอมันฝรั่ง
พอได้ potato มา1อันแล้วก็มี beetroot seed แล้วก็มีแครอทเดี๋ยวเราไปปลูกที่บ้านเราก็ได้
อ่า
หุ้ย
โอเค
มันกำลังจะกลางคืนแล้วอ่ะ
เฮ้ยเธอมันจะมืดแล้วไปดูถ้ำเร็ว
แป๊บนึงนะทุบเตียงทิ้งก่อนแล้วก็วางใหม่
ออกไปจะนอน
เดี๋ยวมันก็จะมานอนตรงนี้ต่อมานี่มานี่มานี่
เฮ้ย ไปปูไกลๆเลยกลางเดินกลางลานเลยไป
<laughs> มา
เร็วมันมาแล้ว
นอน
โอเค จะมาแย่งฉันมันไม่ได้หรอก
แต่ห้ามทุบเตียงนะไม่งั้นเราจะไปเกิดไหนก็ไม่รู้นะโอเค
โอเค
เฮ้ยปะ
ไปไปไปเข้าเหมือง
เราไปลงถ้ำกันดีกว่าเอ้าทางไหนเนี่ย
เรามาจากฝั่งไหนวะ
ทางไหนวะทุกคน
นู่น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 
ไม่ทางน้ำฝั่งนี้ไม่ใช่หรอนู่นนะภูเขา
เธออย่าลืมดิเรามองคอกม้ามาจากตรงไหนอ่ะ
เธอทางนู้น
ใช่เหรอ
ทางนี้เขาจำได้เธออย่ามั่วดิ ทางนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะมีถ้ำเนี่ยใช่ไหม
ใช่
นี่ไง
ลืมไงเบลอเบลอ
เธอจะให้เขาไปทางอื่นแล้วเราก็ไปลงถ้ำข้างหน้าตรงนู้นดีกว่า ไป
เอ้ยนี่เหรอ
ใช่ถ้ำนี้แหละเราจะลงถ้ำนี้กันโอ้โหลึกจริงลึกจริง
โหแม่งลึกมาก เราสไลด์ลงกับน้ำเลยดิสไลด์ลงกับน้ำเลย
ไป กับน้ำก็ได้อุ้ย เจ็บ
ดื้อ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 
ไหนลงไปแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนหินแทงอ่ะเมื่อกี้หล่นทับหินน่ะหินแทงอ่ะเจ็บอ่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เออเขาลงแบบ professional อะ
ว้าวไปทางไหนดีมาทางซ้ายมาทางซ้ายทำไมทางซ้าย
โคตรมืดเลยอ่ะ เฮ้ยมันเฮ้ย
อุ้ยข้างหน้ามีซอมบี้แป๊บนึงปักท็อชก่อน ว้าย
เดี๋ยวแทงให้อุ้ย
จะรีบกระโดดไปทำไมล่ะมีที่ขุดไหม
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวเขาคราฟให้แล้วกันแป๊บนึง
ก็มาดิ
อยู่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
creeper
เอาที่ขุดไป ข้างหลัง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 เฮ้ย โหซอมบี้เยอะมากเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ซอมบี้ก่อน นี่นะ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 
มันตกลงไปในหลุมสองตัวนะ
เออเขากำลังฆ่ามันอยู่ โอเค
ตาย
ปะโอ้โห
มืดมาก
คิดว่าเราจะเจอเพชรไหมอ่ะ เฮ้ยเจอทองโอ
เฮ้ยทอง ขุดเองขุดเอง้
ขุดเลยขุดเลยขุดเลย เยี่ยมโอ้เราเจอทองแล้ววู้ skeleton เดี๋ยวผมจัดการเองครับนี่นะ นี่นะนี่นะ
ขออนุญาตฟาร์มนะ
นี่นะ นี่ขุด iron ตรงนี้ด้วย ใช่ขุดเลย
ฟาร์ม
เฮ้ยเธอเราโคตรโชคดีอะตรงนี้มันมีเหมือนไม่ใช่มันเป็นเหมือน
เพชรเหรอ
รางรถไฟอะเหมืองรถไฟ
ใช่เหรอ
เนี่ยเห็นปะที่มีไม้เนี่ย
เฮ้ยตรงนี้มี
ตามมา
iron ขอขุด iron ก่อน
เฮ้ยนี่เหมืองรถไฟจริงๆด้วยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยเราเจอเหมืองรถไฟ
คือมันมีอะไรอะข้างใน
มันมีโอกาสที่เราจะเจอกล่องในกล่องมันอาจจะมีเพชรก็ได้หรือว่าจะมีอานม้าเธอก็จะเอาอานม้าไปขี่ม้าได้
เว้ย
เว้ย ตีซอมบี้เร็ว
อุ้ยเยอะมาก
ถอยได้นะถอยได้นะถอยได้ถอยได้ถอยได้
อุ้ยสามตัว ไม่ถอยแล้วเลือดนักสู้ ตายยากจังอู้
เธอต้องค่อยๆตี
เธอมันลงมาเรื่อยๆเลย
เธอถอยมาเธอถอยมาเธอถอยมา โอ้โหเยอะมากเดี๋ยวไอ้ข้างบนมันเป็นที่ spawn มะเนี่ย มันมาจากไหนเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวโอ้มันเป็นคือ spawn มันคือ spawn
ก็ทุบ spawn มันทิ้งสิ
ต้องทุบ spawn ทิ้งเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วทุบทิ้งก่อน
อุ้ยมีกล่อง
มีอะไรอ่ะเฮ้ยมี name tag นี่ไงเธอมีอานม้าเธอสามารถขี่ม้าได้แล้วเอาไปเลย
อ๋อ
ใช้หมดเลยใช้หมดเลยใช้หมดเลยเก็บหมดเลยเก็บหมดเลย
redstone เธอเก็บแล้วกันเขาไม่เก็บ
โอเคเก็บหมดแล้วเฮ้ยข้างบนมี iron อ่ะขุดไปด้วยดิ
อุ้ย เธอมานี่ดิ
ว้ายว้าย
เธอมานี่
ว้ายเธอน้ำท่วม
มาละเธอมานี่มานี่โอ้ยมานี่
แป๊บนึงแป๊บนึงเขาปิดน้ำก่อนไหน
ดูดิ
อะไรอ่ะโอ้โห
มีทางไปอีกยาวเลย
เธอปัก torch ด้วยเราจะได้รู้ว่ากลับทางไหนแป๊บนึงนะเมื่อกี้เรามาจากทางไหนอ่ะ
ข้างหลังนี่ไงตรงทอชเนี่ย
ใช่หรอทางนี้หรอ
เออทางนี้
โอเคกลับทางนี้นะ
ระ ดับสถาปัตยกรรมศาสตร์อะ
ไม่เดี๋ยวเราแบบจำทางไม่ได้นี่คือหลงเลยนะ
อุ้ยเธอ แยกแม่งเยอะมากอะ
ใช่เราต้องจำทางดีๆอ่ะ เจอเพชรบ้างไหม
เจอแต่ไอรอน
โอ้ยเดี๋ยวขอดูแยกนี้ก่อน โอ้โห
อย่าแยกเยอะ เดี๋ยวหลง
ไม่ดูเฉยๆดูเฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้ไป ตอนนี้เราอยู่กันที่ Y26 อ่ะมันยังไม่มีเพชรนะเขาอ่ะ
เราต้องไปที่ใดอ่ะ
เราแค่ต้องหากล่องให้เจออะถ้าเกิดจะคุ้มกับเหมืองรถไฟนะ
อุ๊ย
เฮ้ยเธอระวัง skeleton ข้างหลัง โอ้ใหญ่มากทุกคน
เราต้องไปตรงไหนอ่ะหลงแน่อุ๊ย
อุ้ย เดินตรงไปก็ได้ไปทางตรง อย่าบอกด้วยว่าทางตัน
ตันเราต้องออกขวานี่เธอต้องมานี่
ไหนไปทางไหน
นี่
เว้ย อ่ะอันนี้คือทางกลับนะทุกคนเราจะได้ไม่หลง
เธอข้างล่างมันเป็นสถานีรถไฟอีกนะ
ใช่เหรอมีอีกเหรอ
ใช่เนี่ยข้างล่าง
ขุดเลยเขาว่าขุดหาเพชรแถวเนี้ยแบบลงไปแล้วขุดหาเอาแถวเนี้ย เดี๋ยวเธอลงไปยังไงน่ะ
ก็ไหลตามน้ำลงมา
เดี๋ยวแป๊บนึงเขาทำทางดีๆก่อนระวัง
ชิบหายละ
ว้า เธอตายเพราะอะไรอ่ะ
ตกที่สูงไง
เอ้า เกือบตาย
ของหาย
เดี๋ยวเมื่อกี้เธอตายตรงไหนอ่ะ
หายละ ข้างล่างเลยเธอเขาบอกให้เธอลงมาเธอก็ไม่ลงมาตามอ่ะ
เขาก็กำลังเดินตามมาอยู่เธอรีบอ่ะ
ตัวหายทั้งตัว
โอ้โห monster เยอะด้วย ไหนวะเธอตกรูไหนตายวะข้างล่างนี้แน่เลย เขาเจอแล้วเขาเจอแล้ว อุ๊ย เดี๋ยวเขาเก็บของให้ละ
เพราะว่าแต่ทางไปมีตรงไหนวะเจออะไร
เราขุดอันนี้ไปก่อนเธอนี่ขุดอันนี้ไป ลาพีชเนี่ย
แล้วประเด็นคือเราจะขุดแร่ยังไงให้มันเจอเพชรอ่ะเพราะเราไม่รู้ว่ามันอยู่หลุมไหนอ่ะ
ก็คือเราต้องสุ่มไงถ้าปกติการขุดเพชรก็คือสุ่มขุดไปเรื่อยๆอ่ะจนกว่าจะเจออ่ะ
งั้นเราจะขุดถ้ามันไม่มีก็คือเราขุดทะลุแมปไปเลยอะเหรอ
ใช่มันก็คือแบบมันมีโอกาสเจอน้อยมากไงแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะเจออ่ะ เหมือนจะมาเจอไอ้นี่อีกแล้วอ่ะเฮ้ยนี่ไงเจอกล่อง
คืออะไรแต่แดงๆนี้ ไหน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 
นี่เดินมาเดินมาเดินมานี่มีกล่อง ดูดิโอ้โหมีแอปเปิลทอง
เพิ่มทอง
โกเบอรี่เก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บมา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 
redstone เอาไปทำอะไรอ่ะ
redstone ไปทำพวกวงจรได้รางรถไฟเก็บมาได้นะ
โอเคเธอเก็บรางรถไฟไป
เธอเก็บรางรถไฟให้ด้วยดิเก็บ pumpkin ให้ด้วย
เธอเก็บ เฮ้ย
เก็บไม่ได้ตัวเขาเต็มเขาเก็บของเธออยู่ พยายามมองหาเพชรอยู่นะทุกคนแต่มันไม่มีเพชรอะ ปะ
มันมีโอกาสแบบว่า drop ตามกำแพง
กลับทางเดิม ใช่ใช่มันมีโอกาสมันมีโอกาส
ถ้ำไหมเหรอ
เธอขุด redstone มาด้วยก็ได้สีแดงๆอะ ไหนๆเราก็มาแล้วก็ให้คุ้มไปเลย
เพราะว่ามันหายากอะเพชร
ใช่เดี๋ยวหาอีกสักแป๊บหนึ่งถ้าไม่เจอก็กลับบ้านแหละ อุ้ย
ไม่ใช่เอ้ยทอง
อุ้ยอุ้ยตกใจคิดว่าเจอเพชรเนี่ยเห็นไอ้สี copper ตอนแรกคิดว่าเป็นเพชร ตาฝาดเลย โหแป๊บนึงนะขอปิดลาวาตรงนี้ก่อน
น้ำน่าเล่นมากเลยอ่ะ
บ้ามันเล่นไม่ได้แล้วน้ำนี้เนี่ย
ปิดดิ
เล่นทีนี่เธอตายเลยนะนี่ไงมันกำลังหยุดไหลระวัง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 อย่าโดนนะเธอ
ระดับนี้แล้ว
ห้ามโดนเด็ดขาดเลยเพราะมันดับช้าไปว่ะลำไย
เฮ้ยเฮ้ยปิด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 เฮ้ยมันปิดทางเดิน
<laughs> เดินได้อยู่เดินได้อยู่
เรียบร้อย อุ้ยผี
เฮ้ย ทอชเขาหมดแล้วอ่ะ
ไม่มีทอร์สมืดมากเลยนะ
เฮ้ยเธอเจอกรงสปอนใหม่อีกอันนึงโอ้โห
ไหน
แป๊บนึงทุบก่อนเธอเดินเลยไปได้ไงเนี่ย
เขาไม่เห็นไง
นี่เนี่ย เฮ้ยเจอไอรอน เธออยู่ไหนแล้วเนี่ย
ลงข้างล่างลงมาข้างล่าง
อุ้ยโคตรลึกเลย เจอเพชรบ้างไหมอ่ะ
อืมไม่มีแต่มืดมากเลยอ่ะ
มี iron นะ นี่เขาพยายามปัก torch ให้อยู่ นี่ข้างล่างมีซอมบี้อีกแล้ว
คือมันต้องลงข้างล่างอ่ะมันขึ้นข้างบนไม่ได้
ใช่มันไม่ขึ้นข้างบนหรอก
ผีตาม
เฮ้ย โห
เธอเขาว่ามันลึกไปเปล่าวะ
ใช่เขาว่าเราต้องกลับแล้ว เฮ้ยนี่ไง
ไม่เพิ่ง
เธอเพชร เย้เจอเพชรแล้วขุดเลยขุดเลย
ผีผีผีมาข้างหลัง
เธอระวัง creeper รีบเก็บออกมาเก็บถอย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 
ว้าย
มันมีก้อนเดียวเหรอ
เออมีอันเดียวเขาแถวนี้มีอีก
แป๊บนึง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 เฮ้ยโอเคโอเค
ถ้าตรงนี้มันมีแถวนี้ก็ต้องมีอีก
มันไม่แน่มันไม่แน่มันอาจจะไม่มีแล้วก็ได้
มันมีอันเดียวอ่ะ
ไหนมีเดียวเองเหรอโอ้โหมีแค่เดียวเองอ่ะ
มัน เออ เฮ้ยกองสปอนเธอ
ใช่เหรอ
เออ
ทุบเดี๋ยวฆ่ามันก่อนแล้วก็ทุบสกงสปอนทิ้ง แป๊บนึงตีตีตีไปตีไป โอเค
iron iron iron
โอ้เยอะมากอ่ะกรงสปอนเยอะมากเฮ้ยมีอานม้า เธอห้ามทิ้งอานม้านะ
ไม่ได้ทิ้งเขาเก็บมาละ
สำคัญมากๆเดี๋ยวเราจะไปขี่ม้ากัน part หน้า
เธอเก็บเชือกมาดิใยแมงมุมอ่ะ
เดี๋ยวแล้วนึงวันนึงเขาของเต็มเลยอ่ะ โอเคทุกคนถือว่าภารกิจสำเร็จอยู่แต่ว่าได้เพชรมาแค่เม็ดเดียวนะ
มันได้น้อยอ่ะได้น้อย
กลับมาแล้ว
ไปกันดีกว่า
กลับบ้านดีกว่า
ว่าแต่บ้านเราอยู่ไหน
นี่ทางนี้ เฮ้ยแถวนี้แกะเพียบเลย
หนึ่งวันเต็ม หนึ่งวันเต็มกับการเข้าหาเพชรแต่ได้แม่เม็ดเดียว
ใช่แล้ว
อยากเจอแบบขุมทรัพย์บ้างอ่ะ
เรายังไม่ได้เน้นขุดไงมันต้องขุดฟาร์มไปเรื่อยๆเธอถึงจะเจอเพชร
อ่าฮะ
ไปดีกว่าไปดูของกันดีกว่าวันนี้เราได้ของมาเยอะนะทุกคน ถึงจะได้เพชรนิดเดียวแต่ว่าได้ของอื่นเยอะมาก
ใช่โดยเฉพาะแร่
ว้าวกลับมาถึงบ้านแล้ว
ถึงละ
เฮ้ยเธอเอาพวกแร่มาใส่กล่องนี้ดิ
ได้เพชรมาหนึ่ง อือฮึ แป๊บหนึ่งนะ
เราจะได้รู้ว่าเราอะได้ของอะไรมาบ้างในวันนี้นี่เดี๋ยวเขาให้ดูของเขาเพียบเลย
มีใส่ทองไปแล้วแล้วก็ใส่เขาใส่รวมข่องเธอไปเลยแล้วกัน
นี ได้รวมได้เลย
ใส่ไปแล้ว
ไหนจ๊ะอู้ นี่คือของที่เราได้มาในวันนี้ครับทุกคน
ถูกต้องหมดแล้ว
โคตรเยอะเลยดูดิ มีแอปเปิลทองด้วยได้เพชรมา1เม็ดได้ lapis ได้ทองแล้วก็ได้ iron มา33ค่ะทุกคน
ได้ redstone ด้วย
แล้วก็มี redstone แล้วก็มีอานม้าด้วยนี่ที่สำคัญเนี่ยทุกคนก็คือพวกอานม้าเนี่ยเดี๋ยว part หน้าเราอาจจะแบบว่า
รอบหน้าเราจะได้เลี้ยงม้าไง
ใช่ให้พี่ทูไปขี่ม้าแล้วก็จะได้มีม้าเป็นของตัวเอง
ใช่แล้ว
มี name tag ด้วยนะเธอสามารถเปลี่ยนชื่อม้าของเธอได้ด้วย
ได้เลย
อุ้ยโคตรเวอร์อะ โอเคค่ะทุกคนเท่ากับว่าวันนี้ก็ภารกิจสำเร็จนะคะทุกคนหาเพชรได้แล้วแต่ว่าได้แค่เม็ดเดียวเนาะไม่เป็นไร
อืมถือว่าได้
<laughs> ใช่ถือว่าได้โอเคค่ะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย